สวัสดีค่ะวันนี้ป้าอ้อมก็จะมาแนะนำวิธีการเติมผลิตภัณฑ์รีดผ้าเรียบชนิดซองนะคะ เข้าไปกับขวดแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขวดที่น้ำหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็เปิดขวดออกแบบนี้เลยนี่นะคะ เปิดฝาขวดออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการตัดที่บริเวณถุงนะคะ ตัดตรงมุมตรงนี้ค่ะนี่นะคะ ไม่ต้องตัดให้รูใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตอนเทนะคะ น้ำจะหกค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดปากถุงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดให้เป็นรูแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ทำการเทลงไปได้เลย โดยตอนที่เทนะคะ ให้ปากถุงห่างจากปากขวดประมาณ5เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ คุณสมบัติของสเปรย์รีดผ้าเรียบนะคะ ก็จะช่วยให้การรีดลื่น รีดเรียบ รีดง่ายนะคะ ถนอมสีผ้าค่ะ และยังช่วยลดกลิ่นอับของเนื้อผ้าได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เสื้อผ้าเราก็จะอยู่ทรงทั้งวันเลยนะคะ นี่ค่ะ1ซองนะคะ เราก็จะเติมเข้าไปเต็ม1ขวดพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ1ซองเท่ากับ1ขวดพอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการปิดฝาได้เลยนี่นะคะ ปิดให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปิดไม่แน่นค่ะ เมื่อเวลาเราฉีดสเปรย์นะคะ น้ำก็จะหยดออกมาได้ค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ